ครับแล้วดังที่ท่านผู้ชมนะครับคงจะได้ ทราบแล้วนะครับว่าขณะนี้เนี่ยน่าจะได้เกิดเหตุการณ์การยึดอำนาจนะฮะโดยคณะรักษาความสงบแห่งชาติเรียบร้อยแล้วนะครับโดยเราจะมาไล่เลียงบรรยากาศกันนะครับว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะฮะในเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบห้านาทีเนี่ยนะฮะรถนะครับ แกนนำนะครับผู้บัญชาการเหล่าทัพนะครับนำโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับก็ได้มาเคลื่อนขบวนนะฮะออกมาพร้อมกับผู้นำเหล่าทัพนะครับทั้งหมดนะฮะรวมถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติด้วยนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยนะครับเป็นเวลาประมาณสิบ หกนาฬิกาสี่สิบนาทีนะฮะ รถทหาร จี เอ็ม ซี นะฮะพร้อมกับ ทหารอาวุธครบมือนะครับก็ได้เคลื่อนนะฮะเข้ามาปิดล้อมนะครับบริเวณอาคารสโมสรกองทัพบกนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นนะครับก็พยายามกันนะฮะไม่ให้สื่อมวลชนเนี่ยนะฮะเข้าไปในบริเวณใกล้เคียงอาคารสโมสรนะฮะหลังจากนั้นเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับ รถตู้ของ ทหารบกนะครับซึ่งเป็นรถที่ปิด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 กระจกปิดทึบนะครับก็ได้เคลื่อนมานะครับโดยสื่อมวลชนก็สังเกตเห็นนะครับว่าแกนนำเนี่ยนะฮะหลายคนเนี่ยก็ถูกถูกควบคุมตัวอยู่ด้านในนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็เคลื่อนนะฮะออกไปจากสโมสรกองทัพบกอย่างรวดเร็วนะครับซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะ เจ้าหน้าที่ทหารนะครับพร้อมอาวุธครบมือนะครับก็ได้เคลื่อนมานะครับแล้วก็ ปิดล้อมนะครับบริเวณบริเวณอาคารสนามกีฬากองทัพบกนะครับเพื่อป้องกันนะฮะไม่ให้ผู้สื่อข่าวเนี่ยออกไปจากพื้นที่นะฮะเป็นเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงซึ่งขณะนี้นะครับเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกานะฮะเจ้าหน้าที่ก็ได้อนุญาตนะฮะให้กับทางผู้สื่อข่าวนะครับสามารถที่จะออกไปจากบริเวณพื้นที่แล้วครับและนี่คือบรรยากาศนะครับล่าสุดนะฮะที่สโมสรกองทัพบกครับ